โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Size Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ล่าสุดนะผม ที่จะเข้ามาในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผม เพิ่งผมก็ได้ทราบข่าวมาวันนี้นี่เองนะครับผมก็คือว่ามีตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมที่จะเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผม ซึ่งสุดยอดมากในตัวนี้นะครับผมซึ่งสามารถเจาะเกราะนั่นเองสายเกรียนทั้งหลายนะครับผม
ไฮฮิโนโมโตะ
ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับผมอือหือโอเคครับ
ไมชิมาดะฮายาโตะนะครับเป็นพี่น้องกับฮายาเตะในเกมอาร์
เพื่อ ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคครับ
โอวีนั่นเองครับโอ้ยไม่ใช่ละโอ้นี่ครับ ใครผู้ไหนไม่สามารถจัดการข้าได้หรอกอ่ะยิงถังน้ำมันกันเลยโอเคครับยิงยิง นี่ครับยิงยิงเลือดน้อยยิงโจมตีเจาะเกราะนั่นเองครับผมความสามารถพิเศษยิงยิงแม่งเลยโอ้โหยิงเลือดกันนำสาดนะครับ ติดตามใหม่เร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมกับตัวละครใหม่นั่นเองที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองครับผมเตรียมตังเปได้เลยนะครับผมซึ่งตัวละครนี้โหดมากเลยนะครับผมสามารถเจาะเกราะนั่นเอง เวลาเลือดน้อยๆเนี่ยโอแอนดรูไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับพอเลือดน้อยเนี่ยโอ้โหเสียเปรียบกันเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อนๆก็เตรียมตังเปกันเลยนะครับผม ส่วนอาวุธใหม่ก็คือ อาวุธระยะประชิดนั่นเองนะครับผมซึ่งจะเข้ามาใหม่ในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งมีชื่อว่ากาตานะนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นมีดนะครับผมมีดซามูไรนั่นเองนะครับผม นี่ครับเตรียมตังเปอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเสียตังอีกแล้วโอ้ ส่วนข่าวสารต่อมาก็คือปรับแผนที่เปลี่ยนอาณาเขตให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมเมืองหอดูดาวนะครับก็ปรับเปลี่ยนสถานที่ใหม่อีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคาตูคาตูลิสติว่านะครับผมโอ้โหสวยมากมีต้นไม้เยอะแยะมากมายนะครับ ออฟโพสกดนี่ครับสองที่นี่นี่เองครับปรับให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับผมให้มีความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะเพื่อนๆโอ้โห แล้วก็หอดูดาวนั่นเองนะครับผมโอ้โห น่าเล่นมากเลยนะครับผมซึ่งจะอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับผม อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับสามข่าวสารใหม่นะครับผมที่อัปเดตเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมหนึ่งตัวละครใหม่สองอาวุธประชิดกาตานะสามแผนที่ใหม่นั่นเองนะครับผมโอ้โหอัปเดตครั้งใหญ่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Let it go.
Can't nobody go.